ทุเรียนป้ายขั้วชุบน้ำยา มีผลต่อรสชาติไหมควีนโอจะตอบคำถามแบบนี้ค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการป้ายขั้วกับการชุบน้ำยาเนี่ยเขาทำหน้าที่แตกต่างกัน เวลาที่เราป้ายขั้วเนี่ยคือเราจะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นสารอิทิฟอนนะคะตัดขั้วทุเรียนแล้วก็เอาน้ำยามาป้ายค่ะ การป้ายเนี่ยมันจะทำให้ทุเรียนเนี่ยสุกพร้อมกันทุกพูควีนโอทำไปหลาย ๆ คลิปแล้วนะคะ เนื่องจากว่าหมอนทองเนี่ยเขาจะพูค่อนข้างใหญ่ เวลาทุเรียนสุกเนี่ยมันจะสุกไม่พร้อมกัน บางพูสุกบางพูยังแข็ง หรือไม่ก็ตรงก้นทุเรียนสุกเร็วกว่าตรงขั้วทุเรียนนะคะ คือถ้าเราสามารถรอได้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องป้ายขั้วด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ใจร้อนนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะมานั่งลุ้นด้วยค่ะว่าเออเปิดมาแล้วเนี่ยทุเรียนมันจะสุกพร้อมกันหรือเปล่า มันจะแข็งไหมอะไรอย่างเงี้ยป้ายขั้วไปบางๆก็พอค่ะ มันก็จะทำให้ทุเรียนลูกนั้นเนี่ยสุกได้พร้อมกันทุกพู ส่วนเรื่องของการชุบน้ำยาเนี่ยค่ะ อย่างที่ควีนโอเคยบอกไปยังคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ เราจะใช้สำหรับการทำส่งออกทุเรียนไปต่างประเทศเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะต้องเอาทุเรียนเนี่ยบรรจุในคอนเทนเนอร์ที่เป็นควบคุมอุณหภูมิค่ะเพื่อป้องกันการเกิดเชื้อรา แต่ว่าถ้าเกิดว่าบริโภคในประเทศไทยเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมาชุบน้ำยาพวกนี้ก็ได้ การที่เราชุบน้ำยาการที่เราป้ายขั้วเนี่ยมันมีผลต่อรสชาติไหมหนึ่งนะคะ ไม่อันตราย เวลาที่เราชุบน้ำยาเนี่ยน้ำยามันก็จะอยู่บริเวณผิวเปลือกเท่านั้นนะคะ มันไม่ได้ซึมเข้าไปในเปลือกข้างใน หรือว่าไม่ได้ซึมเข้าไปยังเนื้อของทุเรียน มันจะไม่ได้มีผลต่อรสชาติของทุเรียน ส่วนการป้ายขั้วเนี่ยค่ะที่บอกว่าจะทำให้มันสุกพร้อมกันทุกพูเนี่ยมันมีผลต่อรสชาติไหมตอบแบบนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเราใช้ในปริมาณที่เหมาะสม ถ้าเราเข้าใจสภาพทุเรียนของเรา แล้วก็เราป้ายแค่ครั้งเดียวหรือป้ายบางๆเนี่ยค่ะ มันจะสุกพอดีพร้อมกันนะคะ น้ำยาเนี่ยก็จะเดินลงจากขั้วลงเข้าไปตรงแกนกลางที่เป็นขาวๆของทุเรียนนะคะ ถ้าเราป้ายเยอะมากเนี่ยมันจะทำให้ทุเรียนในลูกนั้นเนี่ยมันร้อน มันจะเร่งคายน้ำออกมาเยอะๆๆๆเนี่ยบางทีมันอาจจะส่งผลทำให้แกนกลางตรงนั้นมันร้อนเกินไปน้ำออกเยอะเนื้อข้างในมันก็อาจจะเปียกอาจจะแฉะได้ มันอาจจะคล้ายๆกับทุเรียนไส้ซึม หรือว่าเนื้อทุเรียนที่เป็นสีเหลืองที่ติดบริเวณเนื้อขาวๆเนี่ยค่ะ มันก็จะช้ำๆหรืออาจจะเละไปอะค่ะ ส่วนใครที่กังวลนะคะว่ามันจะทำให้ทุเรียนเนี่ยมีความขมไหมมันจะทำให้ทุเรียนเปรี้ยวไหมมันไม่ได้มีผลนะคะ เพราะว่าทุเรียนที่ขมเนี่ยมันเกิดจากการที่เป็นทุเรียนเนื้อแกนนะคะ เป็นไตแข็งๆเกิดจากการที่ได้ทุเรียนเนี่ยได้รับน้ำเยอะในช่วงที่เขาสร้างเนื้อค่ะ มันทำให้อาหารเนี่ยมันไปเลี้ยงผลได้ไม่พร้อมกันไม่สม่ำเสมอ ส่วนทุเรียนเปรี้ยวเนี่ยก็อาจจะเกิดมาจากการที่ได้รับน้ำเยอะเช่นกันเป็นทุเรียนไส้ซึม เราทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เนื้อข้างในเละ มันก็อาจจะทำให้เกิดทุเรียนเปรี้ยวได้ หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องของโรคอย่างเช่น ทุเรียนท็อปถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้นานๆ มันจะลามเข้าไปยังเนื้อของทุเรียนด้วย มันก็จะส่งผลต่อรสชาติของทุเรียนค่ะ ดังนั้นคุณออกมาตอบคำถามแล้วนะคะ ชุบน้ำยากับการป้ายขั้วไม่ได้มีผลต่อรสชาติ แต่มันจะมีผลที่ทำให้สุกพร้อมกันสุกเร็วขึ้นเท่านั้นเองค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ Queen of Fruits ค่ะ